ฉากสารภาพรักท่ามกลางเหตุโกลาหลตึกถล่มในละครคิวบิกของพระนางบอมธนินมิ้นท์ชาลิดาไม่ธรรมดาตั้งแต่ผู้จัดอายุวดีเลือก location สมจริงที่สุด ใช้ตึกร้างที่เขากำลังจะทุบตึกอยู่พอดีมาเติมอุปกรณ์ให้สมจริงยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็น smoke สายฉีดน้ำดับเพลิง หรือแม้กระทั่งเครื่องเจาะปูนแผ่นดินสะเทือน แม้แต่ตัวประกอบก็ยังเอาเขม่ามาทาหน้า และหาปูนขาวมาสาดขา คู่พระนางของเราก็สมจริงยิ่งกว่า เพราะต้องใช้พลังเพื่อดึงลมจากปอด ผ่านกระบังลมโปรเจกต์เสียงบอกรักกัน แข่งกับเสียงทุบตึกจนลูกกระเดือกแทบสั่นแม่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 เป็นฉากรักที่แสนสาหัส แต่ออกมาเมื่อไหร่ฟินน้ำตาไหลกันแน่ๆค่ะ
ผมก็เป็นซีนที่เหมือนกับว่าเอ่อเราเนี่ยรอดมาได้แต่ฤทัยนาถเขาขึ้นไปช่วยเรางานแล้วก็ตึกถล่มปุ้งลงมา แล้วเราก็มารู้ว่าฤทัยนาถขึ้นไปช่วยเราก็โอ้ my god ก็เกิดเรื่องราวขึ้นครับ
ใช่ค่ะอันนี้คือตอนแบบท้ายๆกำลังเข้มข้นมาก
ท้ายๆเลยครับผม
ซึ้งค่ะเพราะว่าเป็นการบอกรักครั้งแรกของของเราใช่เพราะว่าส่วนใหญ่เขาจะชอบบอกมาอยู่แล้วแหละแต่ว่าเราจะแบบด้วยความที่เป็นเด็กไม่รู้เรื่อง
ก็ขอฝากนะครับสำหรับละครเรื่องคิวบิกเนาะแล้วก็มาถ่ายทำกันอย่างเต็มที่เลย